ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่อง Pulnwza เป็นทางการ ผู้ชี้นำทาง ดักดิส เซอร์เฟิร์สทีวี ปกป้องเองครับ ผู้เริ่มต้น เอ็ม เค เอส Cola Potato Chips หมีภูการ์ดเกม Good บี เอ็ม และเหล่าน้องๆวานิลา คุณบูมสนามแดง Dark Knight Gamer Dark ฮันเน่สิบสาม รัชตะชุ่มจิต ธามะดี เซนะชาแนล เจสตาเบก และฟ้า Resident Evil สารอาศัยของความชั่วร้าย โอ้ลิ้นพันมาก ก็ขอบคุณนะครับเหล่าน้อง supporter นะครับ แล้วก็คนที่มากด sub ช่องนะครับนะ สุด love นะครับ ก็เอ่อ intro สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Pulnwza กลับมากับช่วง Deck Profile นะครับนะวันนี้เราจะมาทำ deck เดิม deck หลัก deck เดียวของช่องเรานะครับ เพราะว่าเราเล่น deck อื่นไม่เป็นไงก็เลยถ่ายแต่ deck นี้ deck เดียวไงนะก็อยู่กับ Pale Moon อีกแล้วนะครับนะก็เรียกว่ายังเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะแกร่งนะครับใน meta นี้นะครับ ก็เอาจริงก็คือก็ยาวเลยแหละ อ่ะอืมนั่นแหละก็ก็ยังคงเก่งใน meta อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ตามนี้นะอนาคตยาวๆก็ก็ยังคงเป็น deck นี้อยู่ครับ ก็ยังอยู่ใน tier ที่แบบว่าเป็นระดับ A หรือว่าเป็น S นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับของที่ออกตามบล็อกนั้นๆนะครับ ซึ่งของเสริมที่ใกล้สุดของ Pale Moon ชุดหน้าก็จะเป็น ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เรียกว่าเป็น minor change เพราะว่าเปลี่ยนแค่ตัวหลอกนะครับ ก็อาจจะมีเพิ่มเป็นของ Mid Election ของภาค V นะครับ ที่ผมได้ spoil ไป ก็เป็นตัวที่เติม soul เนาะเติม soul เปลี่ยนมือก็เป็นอีกตัวที่อาจจะเปลี่ยนมาใส่นะครับ เป็น minor change นะครับ ถ้าเปลี่ยนหลักๆนี่คือก็ต้องเป็น ศูนย์หก ทีเดียวเลยนะครับ เป็นบล็อกลูเคียเนาะก็ทำให้ในพรีเมียมเนี่ยนะจะสามารถแบ่งไปเล่นได้สองสายนะครับ ก็คือเป็นสายของลูเคียไปเลยนะ หรือว่าจะเป็นเป็นโยกไปเล่นเป็นไนท์ไมดอให้มันชัดเจนไปมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่เลือกนะครับ ซึ่งอนาคตเดี๋ยวเราก็ค่อยว่าอีกทีนะนะครับ ก็ตัวเริ่มนะครับ ก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะครับ เป็น Happiness Collector เนาะ ก็เรียกว่ายังเป็นตัวที่ยังใช้ยาวอยู่นะครับ สักพักหนึ่ง เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยในการฟาร์มมือฟาร์ม soul นะครับ เพราะว่าจริงๆ อนาคตเนี่ย มันก็เป็นทางเลือกอีกฝ่ายให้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 เราเล่นเนาะว่าบางทีอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวเริ่ม V นะครับ ตัวเริ่ม V ก็จะเก่งในเรื่องของการได้ draw ในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าในช่วงกลางเกมถึง late game ที่แบบว่าขึ้น stride ไปแล้วเนี่ย อาจจะมีประโยชน์ไม่มากเลยนะ ก็คือได้แค่ต้นเกมนั่นแหละนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ต้นเกมห่วยครับ แต่ว่า late game นี่คือ god tier เลยนะ เพราะเราสามารถฟาร์มจั่วได้เรื่อยๆนะครับ ตัวต่อมาครับนะเป็นน้องแมวนะครับก็เป็นตัว call ฟรีเหมือนเดิมนะครับ แค่ขอแค่ปลด gen นะแล้วตัวเองอยู่ใน soul นะครับสามารถ call ได้เรื่อยๆครับนะตราบใดที่มันมีการลงช่อง van นะครับก็ทำให้เป็นการ combo กับเจ้า Happiness Collector นะทำให้เราได้จั่วเหมือนเดิมเนาะก็คลิปนี้อาจจะอธิบายค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับนะโอเคครับนะมาดูสัดส่วน trigger บ้างครับเป็น heal สี่ครับเป็น heal วี สองเนาะแล้วก็เป็น heal by สองนะครับ จริงๆผมไปดู list ที่คนที่เอาเพมูลไปแข่งเนี่ยนะบางคนก็ใส่เป็น heal by สี่หมดเลยนะครับ อันนั้นมันก็สามารถทำได้ครับในกรณีที่ว่า deck คุณเนี่ยไม่ใส่ตัว counter charge อื่นเลยนะครับอย่างเช่นเป็นไอ้เจ้าเอ่อนี่ stand ยัสโซไงแดมนะครับถ้าเป็น list ที่ไม่ใส่ตัวไงแดมอื่นนะครับก็จะไม่คืนคอร์สยากนะครับเพราะฉะนั้นใส่เป็นสี่ก็จะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าใส่งี้นะครับเราจะได้ shield สองหมื่นเนาะก็ก็อยู่ที่เราจัดนะครับนะ stand ยัสโซสองใบนะครับยัสโซไงแดมเป็นตัวที่คืนคอร์สได้ฟรีๆเหมือนเดิมนะครับเราสามารถวนคืนคอร์สได้รัวๆเนาะแล้วก็เป็น stand เข้า soul วนกองนะครับสามใบตัวหาของเล่นนะก็ตามมันเลยนะแล้วก็วนกองทำให้ deck เราไม่หมดนะครับ เป็นตัวที่ดีนะจริงๆคือไม่รู้เป็นอะไร clan นี้คือแบบตัววนของมันไม่ค่อยมีเลยนะครับเป็นอะไรที่แย่มากเนาะ แล้วก็เป็นดอ พี จี สี่นะครับจะมีปัญหากับแค่โอราเคิลเนาะที่มันห้ามศูนย์ห้าม G guard นะครับเพราะว่า deck เราค่อนข้างที่จะพึ่งพากับการปา G guard แล้วก็ปาเกตศูนย์นะครับ ก็ถ้าเจอโอราเคิลก็คือแพ้เลยนะไม่คิดมากนะตามมันเลยนะสุดท้ายครับเป็น Critical V คีฐานนะคีฐาน V สามใบเนาะก็จริงๆเป็น list ที่ คีค่อนข้างน้อยนะครับจะไปจะไปหวังพึ่งกับ stand มากกว่าเนาะอาจจะสู้อาจจะสู้พลังในเรื่องของ deck ที่จัดเป็นเป็นคีหนักๆไม่ได้นะครับนะเพราะว่า list ที่ผมเห็นเนาะจะเป็น heal by สี่นะครับจะเป็น trig ห้าพันแค่สี่ใบนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็น trig หมื่นหมดเลยนะ แต่ก็คือมันก็เป็นแค่คีอ่ะเป็นแค่คีคีฐานคีฐานสี่แล้วก็เป็นคีที่เหลือ สองสามใบอะไรอย่างนี้นะครับ คืออันนั้นอ่ะ power มันแรงเนาะแต่ว่าเรื่องของ utility หรือว่าการใช้งานเนี่ยอาจจะน้อยกว่า deck ที่เป็นประมาณนี้ไปสักนิดหนึ่งนะครับคือถ้าอีกฝ่ายมันเจอ deck ที่แบบว่า เขาสามารถกันได้บล็อกได้ทุกอย่างก็คือจบเลยนะเราไม่สามารถทำอะไรได้เนาะแต่ว่า deck อย่างเงี้ยที่มี stand มีเอ่อความเป็น utility สูงเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของช่วงจังหวะที่เผลอนะครับเพราะว่า stand trigger เนี่ยค่อนข้างที่จะ impact มากๆเลยนะครับนะในช่วงของท้ายเกมเนาะช่วงที่จะปิดแล้วนะทำให้มันเหมือนเรามี wave เพิ่มได้มาฟรีๆเลยนะครับก็อาจจะมีผลต่อรูปเกมมากๆนะครับนะก็จะประมาณนี้เนาะ คือเอาจริง deck ผมมันไม่ไม่ไม่ต้องแบบว่าตีแรงก็ได้อะมันขอแค่แบบตีจนกว่ามือเขาแตกอะคือจริงๆบางทีตีแรงมันก็ wave มันอาจจะน้อยพอพอ get ใช่ปะก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับอ่ะเรามาดูที่เกรดหนึ่งกันบ้างครับนะเป็นทิ้งไซส์สองใบนะครับนะบางคนก็ใส่สามก็แล้วแต่นะครับนะ เป็น กระต่ายเกรดหนึ่งภาค V สองใบนะครับนี่ปั๊ม Fight From Home ด้วยนะครับปั๊มทองโคตรพ่อโคตรแม่ full art ด้วยนะครับก็เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่หรอกจริงๆเอามาถ้าบางทีมันอยู่ใน soul เนาะผมก็ call มาไว้หลังม้านะครับเอามาตั้งขู่เนาะแบบ hit text นะแต่ถึงฮิตผมก็ไม่กดหรอกนะผมเอาไว้หลอกให้เขากาดเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับนะประมาณนี้นะครับนานๆได้กดทีนะแต่ส่วนมากคือ ถ้ามันอยู่บนมือมันก็คือชิลหมื่นนั่นแหละอืมผมไม่คิดมากหรอกนะแต่ถ้าอยู่บนบอร์ดอ่ะก็เอาไว้หลอกเขาได้นะครับว่า hit มี text นะครับ พอฮิตเขาเขาจะคิดหนักว่าแบบเฮ้ยให้ฮิตดีไหมอะไรอย่างงี้นะครับนั่นแหละประมาณนั้นนะบางทีมันขอนิดเดียวอ่ะแต่ผมเอาไว้แค่หลอกเขาเฉยๆนะ จิตวิทยานะครับ แล้วก็เป็น Purple นะครับนะตัวฟาร์มจั่วของเรานั่นแหละตัวทำ combo ตัวเก็บคอตัวอะไรนะสารพัดประโยชน์มากตัวนี้นะครับ สุดท้ายครับเป็นเลดลี่เนาะ เป็น the แบกของ clan เราณตอนนี้นะครับนะก็เป็นตัวที่ รับทุกอย่าง นะครับมี trigger มีอะไรก็ให้น้องหมดเลยนะครับน้องก็จะเป็นตัวที่จะปิดเกมให้เรานะโอเคเกรดหนึ่งก็ค่อนข้างง่ายนะไม่ได้เป็นซับซ้อนอะไรนะครับนะ จะมาซับซ้อนที่เกรดสองนี่แหละนะครับใบแรกครับนะพิกาบูนะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ยิงกระต่ายนะครับนะเผื่อเจอเคกระต่ายที่ทำให้ตัด combo การเล่นเรานะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะแต่ว่า ปัจจุบันนี้ใช้ค่อนข้างยากครับนะเพราะมันต้องถูกต้องถูกดูดเข้า soul ไปนะครับจาก Purple หรือว่าจากเฮลิเกซีนะครับต้องเลือกสักตัวเนาะก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าก็ก็เอามาเผื่อไว้นะนานๆได้ใช้ทีจริงๆนะครับบางทีตก dam ไปขึ้นมือเอาไปกาดเอาไปทิ้ง stride ก็ไม่ใช้เหมือนกันนะครับอืม ก็คงต้องเปลี่ยนเป็นเล่นดัตแทนนะที่จะใบกระต่ายเนาะ ต่อมาเป็นจินนี่ครับนะตัวต้องใช้นะครับใครไม่มีก็ เอ่ออย่าไปเล่นครับนะไปเล่น deck อื่นนะเพราะว่ามันต้องมีจริงๆว่ะตัวนี้คือ คือเข้าใจปะมันไม่มีมันมันก็มันก็แทบจะแบบมันก็แทบจะไม่ใช่ deck นี้เลยนะก็ใครไม่มีก็ไปหามานะครับนะไม่ต้องมาหาที่ผมนะผมไม่มีขายนะผมขายหมดแล้วนะครับนะ ต่อมาเป็น Mid Direction ครับนะ เป็นตอนนี้ปรับเป็นแค่สองใบนะครับอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นเอ่อเป็น Mid Direction V ใบหนึ่งครับแล้วก็ Mid เก่าใบหนึ่งเนาะเพื่อความน่ารักนะก็ เอ่อเห็นโดดโดดตามนั่นแหละครับนะตามนี้เนาะส่วนคนนี้นะครับนะ เอาไว้ call อลิสเอาไว้ loop อลิสอลิสตีเสร็จ call จินี่จินี่โดดอลิสนะครับนะเผื่อใครไม่รู้เนาะ เอ่อต่อมาครับนะเป็น Princess เนาะผมลดมาใส่สองนะครับเนื่องจากหลังๆมานี้ใส่สามรู้สึกว่ามันขึ้นไม่ขึ้นก็ก็รู้สึกว่าเล่นได้เหมือนกันนะครับก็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 เลยเปลี่ยนมาใส่สองเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ base พลังมันยืนแค่ แปดพัน ด้วยนะครับทำให้แบบว่าเราโดนตี ตีขู่ได้เจ็บมากนะจริงๆคือแบบเกรดหนึ่งภาควีตีใส่เรามันก็เข้าอ่ะมันก็เสียเปรียบเนาะจริงๆควรไปยืน base เก้าพัน จะจะรู้สึกดีกว่านะครับนะก็ลง text auto นะครับเข้า blast หนึ่งเมื่อลงช่อง van rear นะครับหาการ์ด Pale Moon เกรดสองลงไปนะครับเอาเข้า soul ได้เนาะแต่ถ้าปลด Gen Break เนี่ย หา stand เข้าแล้วก็หาอะไรก็ได้นะครับนะ สุดท้ายครับนะ เป็นม้านะครับนะ ก็เป็นตัวที่ใช้งานเหมือนกันนะครับนะเหมือนกับ Purple เลยเนาะแต่ว่าไม่ได้เก็บนะครับก็ลง rear charge หนึ่ง call หนึ่งนะครับจบ turn เข้า soul เนาะ ก็ได้เลนฟรีนะครับได้ wave ได้นู่นได้นี่คุ้มทุกอย่างนะ ตามนี้ครับนะโอเคครับทีนี้เราไปดูที่เกียร์สามบ้างครับนะตัวแรกนะครับก็เป็นอลิสนะครับนะ เก่งนัก van rear เลยนะครับเพราะว่ามีแค่นี้นะ text auto นะครับช่อง van นะครับเมื่อลงหาเวอร์เกอร์ลอยจาก soul call ลงมาช่อง rear ครับบวกห้าจบ turn นะครับก็เอาไว้ call เลดลี่เนาะทำให้มันตียี่สิบสองได้นะครับในช่อง Accel นะ แล้วก็ text ล่างนะครับช่อง rear เนาะจบไปได้มันตีครับนะฮิตไม่ฮิตไม่เกี่ยวนะครับจบ battle เฉยๆเนาะ counter blast soul blast ครับเก็บตัวเอง call อะไรก็ได้ที่ไม่เกียร์สามครับนะแล้วก็จะ call ที่เป็น Purple ก็ได้ call เป็นแมวก็ได้นะครับ call เป็นจินนี่ก็ได้นะครับที่เป็น combo หลักนะครับ ก็จะ loop ตีเรื่อยๆเนาะจินนี่ที่ call อลิสมาจาก seal ของตัวเองเนี่ยนะจะบวก ห้าพัน ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำ loop ตีนั่นแหละนะ อืม ต่อมาครับนะเป็นเจ้าปืนใหญ่นะครับก็เป็นตัวเอาไว้กดดันอีกฝ่ายนะครับในช่วงที่เขายืนห้า damage เนาะก็ตัวนี้ครับจะบวกพลังตาม soul เนาะใบละ สามพัน นะครับซึ่งด้วยความที่เราฟาร์มกับตัวเริ่มเนาะ soul ก็จะมี สิบยี่สิบ ใบเลยนะครับก็จะตีหลัก สี่ห้าหมื่นได้เลยนะครับในช่วงที่เขายืนห้า dam เนาะ ซึ่งก็ทำให้อีกฝ่ายเล่นยากมากนะครับแต่ตีฮิตเนี่ยนะต้อง blast เนาะถ้าไม่ blast นะครับทิ้ง soul หมดเลยเนาะแล้วก็มี text act นะครับที่เราสามารถใช้งานได้ด้วยนะ ก็เป็นช่อง van rear เนาะ เอามือสองใบเข้า soul ได้จั่วครับก็ส่วนมากก็ตัวเล่นเข้าเนาะหรือเอา stand เข้าก็ได้นะครับประมาณนี้นะ สุดท้ายครับที่ผมเพิ่มมาใหม่นะครับเป็น Minor Change เนาะเป็นคิเมล่านะครับ ride คนนี้ van ไม่ดีครับเพราะว่า ไม่มี Accel ไงนะคนนี้ไม่มี Accel นะครับเพราะฉะนั้น หยุด ride ช่อง van skill นะครับเมื่อมันตีเนาะ soul blast หนึ่งครับ ดูด rear หนึ่งใบเข้า soul ครับนะก็เอาไว้ดูดกัน call ทับได้นะครับเพื่ออยาก save ตัวไหนเนาะ คนนี้บวกห้าพันนะครับแล้วก็ ถ้า turn นี้ยังไม่ได้หงาย dam นะครับหงาย dam นะครับซึ่งมันจะมันอาจจะตัดกับ ไอ้เจ้า stand เข้า soul หงาย dam นะครับแต่ว่า ผมมองว่าจริงๆมันเป็นใบที่ เพราะว่า timing บางทีการ call stand เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ call ตลอดเนาะก็ก็เลยคิดว่าใส่เป็นใบนี้ก็เป็นตัวเลือกเผื่อไว้นะครับก็หมดไปแล้วเกรดสามนะครับเดี๋ยวไปดูเกรดสี่กันต่อได้เลยนะครับนะเป็นจีการ์ดนะครับใบแรกครับนะเป็นเจ้าพานิวัลนะครับก็ เอ่อเมื่อลงช่องการ์ดครับเปิดสามนะครับบังคับเอาหนึ่งใบเข้า soul ครับ text อันนี้ผิดนะมันมันอันนี้มันเขียนไม่เกินหนึ่งนะจริงๆมันบังคับหนึ่งใบนะถ้าเป็นเกรดหนึ่งขึ้นไปนะครับจะได้บวก shield ห้าพันเนาะเกรดศูนย์ก็ไม่ได้พลังนะครับนะไม่ได้ shield ป้องกันเนาะ ต่อมาครับเป็นนี่เป็นมังกรการ์ดของเราเองนะตัวหลักนะครับ บอกว่า auto นะครับเมื่อลงช่องการ์ดครับบังคับชาร์จหนึ่งเนาะ call การ์ดจาก soul หนึ่งใบนะครับบังคับนะ call ลงมาช่องการ์ดนะก็ถ้ามี heal trigger ภาค V เนี่ยนะมันก็จะการ์ด shield สี่หมื่นห้าเลยนะครับเอ้ยสามหมื่นห้านะครับนะเป็นตัวที่ช่วยเราการ์ดได้ดีมากๆเลยนะครับหรือถ้า call เป็น พี จี จาก soul เนี่ยก็ได้เป็น พี จี ได้เลยนะครับนะอืมตามนี้เนาะต่อมาครับเป็นน้องนมครับสองใบนะก็เป็นตัวช่วยให้เราได้ soul charge นะครับนะเทคนะครับบอกว่าเมื่อลงช่องการ์ดเนาะก็ชาร์จสามนะครับชาร์จเอาการ์ดเข้า soul top deck เนี่ยสามใบได้เลยนะครับเทคอื่นไม่มีเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเป็นโคมาเกียครับเพราะฉะนั้นมันไม่ติดมาเกียอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีมาเกียเนี่ยเราสามารถให้น้องเนี่ยบวกชีวพันธ์ได้ครับแล้วก็ call การ์ดจาก soul จาก soul ลงช่อง rear ได้ครับจบ turn เข้า soul เนาะก็จริงๆเป็น loop ฟาร์มจั่วแหละนะแต่ว่าตอนนี้มันมันทำไม่ได้เนาะต้องมันต้องไปยืนเป็นแบบฐานแฮร์รี่อะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายครับเป็นจีกา เอฟ ซี ครับนะก็เมื่อลงช่องการ์ดนะครับหงายจีการ์เดียนใบอื่นนะครับแล้วก็ถ้า soul มีการ์ดเกรดต่างกันสี่ใบครับก็คือเกรดศูนย์เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามนะครับถ้า soul มีสี่เกรดนี้นะครับบวก shield หมื่นห้านะครับก็จะเป็นตัวการ์ดสามหมื่นนั่นเองครับนะแต่ถ้าเล่นคนนี้นะครับกับ ฮิว วี เนาะก็จะการ์ดได้แรงกว่านะครับอืมจะการ์ดสามหมื่นห้านะครับถ้าคนนี้จะได้แค่สามหมื่นนะประมาณนี้ครับนะซึ่งจีการ์ดเนี่ยจริงๆก็ผมว่าเรียเอ่อประมาณนี้นี่ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะนะครับทีนี้ก็อยู่ที่เปลี่ยนนะบางทีคนก็อยากใส่แค่ห้าใบนะครับแต่นี้ผมว่าหกใบใบนี้มันเผื่อไว้จริงๆนะครับเผื่อไว้เนาะเพราะบางทีแบบใน soul มันไม่มี ฮิว วี นะครับมันบางทีก็ไม่อยาก call เอาเอา soul มาการ์ดนะครับหรือว่าไม่อยาก soul charge นะครับก็เล่นเป็นคนนี้เผื่อไว้ได้นะครับนะประมาณนี้เนาะมาดูที่ตัว stride กันบ้างครับนะใบแรกครับนะเคเลเมนครับเคโรมคุมเรครับก็เผื่อเขากักเกตนะครับนะถ้า turn ที่แล้วนะครับอีกฝ่ายไม่ ride ไม่ได้ ride เกรดสามนะครับแล้วก็ยังยืนไม่ได้ ride ใหม่อ่ะอืมแล้วก็ยังยืนเกรดสองนะครับนะไม่มีการ ride ในช่วง main phase นะต้องต้องพูดงี้ดีกว่าเนาะแล้วก็นั่นแหละอืมนะครับเราสามารถเข้าบ้านสองนะครับทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ stride น้องลงมาเลยนะครับซึ่งเราสามารถ set up board ได้ก่อนด้วยนะครับเพราะว่ามันมันเป็น text act นะครับ text stride เนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหม text act อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถ call rear guard set up นะอะไรได้ก่อนเลยนะครับแล้วค่อย stride น้องลงมาได้นะครับนะต่อมาครับนะเป็น Dark Lord Princess ครับนะตอนนี้โดน limit ละสองนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีผลเท่าไหร่ครับนะก็จบ battle ตีนะครับนะไม่ใช่จบ battle นะครับเทคนะครับเมื่อมันสั่งตีเนาะหงาย G อะไรก็ได้ใบหนึ่งครับนะแล้วก็จบ battle มันตีเนี่ยนะครับ stride ตัวที่มี skill มาเกียนะครับลงมานะครับแล้วก็ถ้าคุณ stride เนี่ย call คนนี้ลงช่อง rear guard ได้นะครับก็เป็นตัวเพิ่ม wave เนาะเพิ่ม wave ตีได้นะครับแล้วก็ทำให้ van ตีได้สองรอบนะครับแต่ว่าตัวที่ stride ลงมาใหม่เนี่ยจะได้ลบสองนะครับนะ ต่อมาเป็นแฮร์รี่ครับนะ แฮร์รี่ก็เป็นตัวแบก clan ณปัจจุบันนะครับนะจนกว่าบล็อกพรีเมียมบล็อกหน้าจะออกนะครับก็ใช้แฮร์รี่ยาวๆนะครับนะ สั่งตีครับบัตหนึ่งหงายตัวเองครับเก็บสอง call สามครับนะจบ turn เข้า soul เนาะแล้วก็ เอ่อ ตามแฮร์รี่ใน G นะครับนะ unit ที่มี skill มาเกียนะครับจะบวก สามพัน ตามตัวเองเนาะ ก็คือบวกม้าแหละเพราะตอนนี้ deck ใส่แค่ม้านะครับนะก็ ทำ wave ได้ทำจั่วได้นะครับทำอะไรนู่นนี่ได้นะก็ก็เป็นตัวที่แรงนะครับไตแรกถ้าอีกฝ่ายไม่ตก trig ก็คือตายได้เลยนะ ต่อมาครับแฟร์ฟิลนะครับนะก็ เป็นตัวเก็บ soul เก็บหลุมนะครับก็เทคของน้องนะครับนะเป็นแอคช่อง van นะครับ once per turn gen break สามโอเยอะเหลือเกินนะครับ counter blast สองครับเก็บ soul แล้วก็เก็บ drop นะครับการ์ดจากใน soul และ drop zone อย่างละใบเนาะเอาไว้ใต้กองนะครับ จากนั้น call การ์ดหนึ่งใบจาก soul ลงช่อง rear ครับคนนั้นบวกหมื่นบวกคินะครับเราสามารถ call เอาไว้ call เลลี่ได้นะครับนะยืนช่อง Accel ก็ยืน สามหมื่นเจ็ดพัน กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ติดคิด้วยนะครับนะ แล้วก็ก็แค่นั้นแหละนะแล้วก็ตัวที่ call เนี่ยนะ ได้ skill เนาะ soul blast สองนะครับนะ สามารถ soul สองใบกี่รอบก็ได้นะครับทุกครั้งที่ทำเนี่ยน้องจะบวกห้าพันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียนะครับก็คือน้องเนี่ย จะไม่รับความสามารถเลยนะครับก็คือรับ trigger ไม่ได้นะครับแต่ข้อดีก็คือกันกิฟฟินของคางียิงได้นะครับทำให้คางีแบบว่าการ์ดได้ยากมากขึ้นนะครับ คางีก็จะเปลี่ยนไปยิงอลิสแทนนั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้เนาะอืม ก็เป็นตัววนของใน soul ในหลุมได้ครับกรณีที่แบบว่า deck ใกล้หมดจริงๆนะครับเติมรีไม่ได้จริงๆก็คนนี้ช่วยได้เลยนะครับอาจจะทำให้ van ยังได้ได้อยู่นะครับนะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับเป็นแฮร์รี่ จี อาร์ ครับนะก็ ใส่ไว้ให้คนนี้หงายครับนะในช่วง stride สองนะ stride แรกก็เหมือนเดิมเนาะไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับนะอืม ประมาณนี้เนาะก็คือ stride แรกอะเราก็เล่นอย่างนี้ ตีเสร็จหงายคนนี้นะตีเสร็จก็หงายสองใบใช่ปะ พอไตต่อไปครับนะคนนี้กลับเนาะ คนนี้ครับตีครับหงายคนนี้ครับนะตีเสร็จก็ stride คนนี้ครับคนนี้ตีครับหงายคนนี้ต่ออ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบพอดีเลยนะครับนะก็ก็ประมาณนี้เนาะจะทำให้แบบ แฮร์รี่ที่หงายอยู่เนี่ยนะจะมีอยู่สี่ใบนะครับนะประมาณนี้นะที่ที่ที่เล่นเนาะแต่จริงๆไม่มีก็ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับไม่จำเป็นเนาะคือมันแบบมันจริงมันเป็น free slot นั่นแหละแต่ผมไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆก็อืมก็เลยก็เลยใส่คนนี้แทนนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ อุ๊ย เรียงไม่สวยเลยนะโอเคครับสุดท้ายครับเป็น เซต อาร์ เอ่อแห่งวัน สิ้นพิภพนะครับ Dust นะครับก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเก่ง กับ Pale Moon นะครับ ขอเจาะจงใน Pale Moon เลยนะครับก็ Ultimate Strike ครับนะก็คือทิ้งหน้าเหมือนกับ van นะครับนะ แล้วก็ G Zone เนี่ยต้องมีการ์ดที่หงายอยู่สามใบด้วยนะครับถึงจะ stride น้องได้นะครับเทคเมื่อลงช่อง van นะครับ counter blast สองนะครับ ทุกอย่างนะครับจะกลายเป็นหนึ่งนะครับก็คือเกรดอีกฝ่ายนะครับเอ่อพลังอีกฝ่ายนะครับแล้วก็ทั้งบอร์ดอีกฝ่ายนะครับแล้วก็ทุกใบบนบอร์ดของอีกฝ่ายณตอนนั้นนะครับ จะสูญเสียความสามารถครับก็คือใช้ skill ไม่ได้นั่นเองนะครับนะ intercept ไม่ได้ครับ text con text auto text อะไรลบหมดเลยครับหายหมดเรียบนะครับนะก็เป็นตัวปิดเกมของ Pale Moon นั่นแหละครับทำให้ทุกอย่างเป็นหนึ่งเนาะแล้วก็ทำ loop wave ตีใส่เขาจนกว่าจะตายนะครับนะ ก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งใน Pale Moon เลยนะครับเพราะว่า มันทำให้อีกฝ่ายเล่นยากมากๆแล้วก็ยิง dam ด้วยนะครับผมลืมแจ้งไปนะครับยิง dam ด้วยนะครับ ยิง dam ได้แค่จากสี่ไปห้านะครับหนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่ สี่ไปห้า ห้าไปหกไม่ได้นะครับนะเอามาลงบาสสองยิงไปหกไม่ได้นะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับนะอืม combo ข้าวก็ไม่มีอะไรมากครับนะก็ ลงมาฟาร์มจั่วเหมือนเดิมนะครับใครไม่รู้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมครับนะคลิปที่สอนเล่น Pale Moon นะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับถึงการ์ดจะไม่เหมือนกันแต่ว่า combo การเล่นอะไรก็เหมือนกันทุกอย่างเชดะเลยนะครับนะ ประมาณนี้เนาะนะก็ จบเท่านี้กว่านะครับกับ deck profile ของ Pale Moon นะครับเป็นไงบ้างนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ member ของช่องทุกคนนะครับที่ยังคอย support แล้วก็ติดตามกันนะครับรวมถึงคนที่กลับมาเป็น member ใหม่ด้วยนะครับนะแบบว่าจับมือจับมือนี่ นะครับนี่ชนแท็กอืมนะ เจ๋งมากครับนะก็จริงๆนะขอบคุณมากนะครับก็หวังว่า จะสนุกกับคลิปนี้นะครับนะแล้วก็ เอ่อคนที่ดูคลิปนี้นะครับบอกผมด้วยนะครับว่า ชอบปกคลิปปกไหนมากที่สุดครับนะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะเหมือนกันทุกครั้งนะครับนะถ้าใครที่ดูครั้งเอ่อคลิปนี้รอบแรกก็ก็จะแบบอืมมันเป็นงี้เองครับแต่ว่า ใครที่ดูหลายรอบก็นะครับก็สวัสดีครั้งนะครับนะ ตอนนี้ดูรอบเท่าไหร่ละนะรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้ารอบที่หกรอบที่เจ็ดหรือรอบที่แปดนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ <laughs> ชอบปกไหนมากที่สุดก็บอกผมด้วยนะจริงๆผมก็อยากร่วมกันนะครับนะว่าคลิปนี้ไปคลิปเนี่ย แม่งจะเป็นยังไงวะนะก็โอเคนะก็ไม่มีอะไรละนะขอจบคลิปนี้กว่านะครับนะ ก็ตามมันครับนะไอคนที่กลับชาติมาดูนะครับหลายรอบนะครับก็อืม ไว้เจอกันรอบหน้าครับนะบ๊ายบาย